สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเจฟชัยวัฒน์สิงหาครับ กับรายการ Passion Pits ครับ วันนี้เรามาที่งาน Sunday Ride and Drive นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในงานกันนะครับผมยังไม่ได้ขี่รถมาประมาณเกือบสองปีกว่าๆวันนี้ได้ขี่ออกมางานเนี่ย วันนี้รู้สึก happy มากเลย เดี๋ยวจะพาชมงานกันแบบว่ารอบๆกันนะครับ ว่าจะเรามาเจอเพื่อนกัน จะมีเจอเพื่อนกันบ้างหรือเปล่านะครับ เช้าวันอาทิตย์อย่างนี้เรามาที่งาน Sunday Ride and Drive นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพาชมกันในงานกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาแท้มาครับ วันนี้ขี่คันนี้มา <laughs> วันนี้วันนี้เป็นจิ๊กโก๋อังกฤษนิดนึง โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะครับ ในงานเนี่ยผมว่ามีความหลากหลายเนี่ยทีเดียวเราดูมีทั้งรถญี่ปุ่น รถเก่ารถซิ่งญี่ปุ่น แต่ที่ชอบเดี๋ยวเราจะไปคุยกับกลุ่มนี้ฮะโบโซโบโซกุเนี่ยฮะดูไปดูกัน ตอนนี้เรามาต่อกันที่กลุ่มโบโซกุนะครับ แล้วเนี่ยอ่ะคุณ
เม้นครับผม
คุณแมนครับ
จักรครับ
โอเค ที่มาที่ไปของกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็กลุ่มนี้น่าจะรวบรวมคนที่ชื่นชอบในเรื่องของสไตล์
อืม
ยังกี้ญี่ปุ่น
ครับผม
ครับก็เลยมารวมตัวกัน
เป็นคนที่ชอบจากในประเทศเราอะครับพี่ไม่ว่าอย่างคนนี้ก็อยู่สุพรรณอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
พอมาเจอกันใน
อ๋อ
Facebook ก็มารวบรวมว่าชอบในสิ่งเดียวกัน
ในกลุ่มตอนนี้มีประมาณกี่คนครับกี่ท่านครับ
น่าจะเกือบสิบได้แล้วครับผม
เกือบสิบแล้วก็คือเป็นสไตล์นี้หมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห มีความมีความเป็นแบบว่า unique มากสำหรับกลุ่มนี้นะครับ
เรา
แล้วเออแล้วแล้วแล้วแนวทางแนวสไตล์ของการการที่แต่งตัวแบบนี้มันมาจากญี่ปุ่นโดยแท้ขนาดแท้เลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ผม
ครับ
รวมถึงการแต่งรถกันทุกอย่าง
ใช่ครับไลฟ์สไตล์ชีวิตการใช้ชีวิตด้วยครับ
ใช่ครับ
อือหือการใช้ชีวิตด้วย
มาถ้าถ้าถ้าอินอินก็มีพี่อินอินก็มี
อันนี้ผมชอบมากคือมัน
แต่สมัยปัจจุบันเขาไอถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะมีพวกตีต่อยตีอะไรอย่างเงี้ยพวกอ่า
ไอ อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันเขาไม่มีแล้วครับพี่
อ่าเขาจะแบบเอ่อสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะว่านั่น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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ อันนั้นเป็นการเบิ้ล
ใช่ไหม
ครับผม
โอเค แต่เราไม่ใช่เป็นแนวนั้นเราเป็นแบบคนเรียบร้อย
ไม่ได้เป็นแนวนั้น
เราเราอย่างว่า
แต่
เดี๋ยวเขาว่าเอาพี่มันไม่เหมาะสมดีกว่าบ้านเราเนาะ
อ่าฮะไม่แต่เท่มากเลยฮะ ชอบมากเลยครับ
แต่รถอย่างเงี้ยผมแต่งอะผมสามารถใช้ในในชีวิตผมใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ
และส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่เนี่ยมันมันมันต้องเป็นรถยี่ห้อไหนไหมฮะต้องเป็น Honda ต้องเป็น ซีบี
อ๋อ
หรือว่าต้องเป็นแบบ เอส
ไม่
อาร์ หรือว่าอะไรแล้วแต่หรือว่าแล้วแต่
ไม่เกี่ยวแล้วแต่แล้วแต่สไตล์ของใครของมันเลยครับ
เอส อาร์ ก็ทำได้ครับ มันอยู่ที่ว่าของ
แต่ผมผมชอบชอบความความเป็นไออย่างเครื่องของ ซี บี อ่ะมันมันแบบว่าเครื่องเวลามันแบบได้ดูมันเหมาะกันทำทำรถประเภทนี้เออ
อ๋อเสียงอะไรพวกนี้
มันดู
เสียงเสียงใช่
ใช่ไหมครับใช่ครับ
มันดูแน่น
เออ โอเคครับเดี๋ยวพาเรามาเดินชมกันต่อครับ
สูบเรียบ
ขอบคุณมากครับสำหรับกลุ่ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือกลุ่ม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อกลุ่มแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
ซี ซี ครับ
ครับผมเป็น
เอ็น เอ อาร์
เอส อาร์ ทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับจะ
โดยโดยเฉพาะที่คือเป็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ อย่างเดียว
ใช่ครับใช่
โอ้เยี่ยมเลยฮะรถคุณเบสิกคันไหนเอ่ย
คันนี้ครับ เอ็มซี
โอเค
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ได้มีการแต่งอะไรไปบ้างไหมครับ
ก็จะเป็นท่อเป็นท่อแล้วก็พวก
เพียบเหมือนกัน ตรงยุคเลย
ไอสายใช่ครับต้องตรงยุคครับจะ
อ๋อต้องตรงยุค
จะแต่งแบบว่าไม่ให้แหกข้อนิดนึงอะไรเงี้ยถ้า
ใส่ล้อแมกนีเซียมหรือเปล่าคันนี้
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่อันนี้อันนี้ยังหาอยู่หาไม่ได้ครับ
<laughs>
แต่คันนี้แต่คันนี้ก็เดิมๆแมกนีเซียมอันนี้ยี่สิบแปดทีการ์ด
เออคันนี้เป็นแมกนีเซียมยี่สิบแปดอืม
ครับใช่ครับ
เป็นรถดูที่หาดูได้ยากนะฮะ ตอนนี้สำหรับ เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ
ครับ อ๋อแต่ไงก็ฝากช่องผมด้วยแล้วกันช่อง Youtube ช่อง ทู ที Motorbike
อ่า ทู ที Motorbike อ๋อเธอชื่อตรงตรงตรงเป็นแบบว่า
สายสองจังหวะครับแต่จะเป็นรถเล็กแต่นี่คือนานๆก็ออกงานอะไรประมาณนี้ครับ
สองจังหวะฮะ อืม
ใช่ครับ
แล้วมีห้าสิบไหมฮะ
ไม่ไม่มีวันนี้ไม่มาครับเดี๋ยวเราน่าจะลองดูด้านในเผื่อจะมี
ได้เลยฮะขอบคุณมากครับคุณเบสิกครับ
ได้ครับ ได้ครับครับผม
ไปฮะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกัน โอเคฮะ ตอนนี้ เดินไปเดินมาตอนนี้เรามาเจอกับแม่งานของงานนี้นะครับซันเดย์
ครับ หนึ่งในแม่งาน
หนึ่งในแม่งานของเรานะคุณเก๊กครับผม
หนึ่งในแม่งาน ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณเก๊ก
วันนี้ <laughs> วันนี้ค่อนข้างเดือดมากแล้วถ้าถ้าใครมาหลัง หลังแปดโมงถ้าจะไม่มีที่จอดแล้วครับ
โอเค แล้วตอนนี้เออเราเราแบ่งประเภทรถกันยังไงในตามตามถนนข้าวสารวันนี้
เรา คอนเซปต์เราไม่มีการแบ่งอยู่แล้วครับผม
โอเค
ไม่ว่าคุณจะขับรถราคาเป็นล้านหรือราคาหลักร้อยเนี่ยเรามาจอดด้วยกันได้เราก็คือมันก็แค่ มันก็แค่รถนะครับผม
ครับผม แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเป็นธีมญี่ปุ่นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ดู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 จากวันนี้เป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนนะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับวันนี้ไม่ติด
แล้วไดโกโรอยู่ไหนไดโกโร
ในกระล้อวันนี้ติดไม่สบายครับ ครับผม
<laughs> โอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวคุณคุณเก๊กมีอะไรจะฝากอะไรถึงถึงถึงผู้ชมหน่อยไหมฮะ
ก็ ก็ก็ฝากติดตาม Sunday Ride and Drive ไปนะครับก็เรายังจัดกันอยู่เดือนละครั้งครับผมครับผม
เป็นเดือนละครั้งนี่ชุกเอ่อต้นเดือนหรือว่ายังไงฮะ
ต้นเดือนหรือปลายเดือนนี่เรายังไม่รู้เพราะว่าแล้วแต่เราจะสะดวกครับ
แต่แต่จะมีทุกวันอาทิตย์ภายในหนึ่งเดือนจะมีทุกวันอาทิตย์โอเค
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือมาได้หมดครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถราคาถูกราคาแพงเราเป็นเพื่อนกันหมด
ได้เลยครับขอบคุณคุณเก๊กมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ ประมาณแปดโมงสามสิบนาที คนก็ยังแน่นแล้วก็รถก็ยังมากันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักเราก็จะพาเดินไปอีกเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเจอใครน่าสนใจแล้วเรามาหยุดคุยกันนะครับ ไปเราเดินมาเจอน้องเป้งฮะ น้องเป้ง
สวัสดีครับ
น้องผมเอง วันนี้เป็นไงฮะงานนี้รู้สึกขี่มาจากไหนเนี่ย
ขี่มาจากบางกะปิครับไกลเหมือนกัน แต่ว่า
อือฮึ
คนเยอะมากเลย นึกว่ามาเช้าแล้วแต่ว่าวันนี้โอ้โหถือว่าสายครับ เพราะว่าคน
อืม
เนืองแน่นข้าวสารกันมากรถเยอะแยะมากมาย
โอเคมาดูมาคุยกันกับกับน้องเป้งเรื่องรถคันนี้ดีกว่า
ครับ
Honda ซี บี
อาร์ ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ เค ครับโฟคันนี้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เค สี่
อ่าฮะ
ครับ ประมาณนั้นไม่มีอะไรก็รถเดิมๆดีครับใช้งานดีมากเลยครับ
แล้วเป็นไงการใช้งานดีไหมฮะ โอเคตอนนี้
ไปไหนมาไหนทั่วไทย
ทั่วไทยเนี่ย
ไม่มีปัญหา แต่ว่าข้อเสียของเขาคือจะจะหนักหน่อยนิดนึง
ล่าสุดเพิ่งไปออกทริปที่ไหนมา ไปออกทริปที่ไหนมาล่าสุด
ไปเอ่อน่านครับบ่อเกลือ
มีไปกันกี่คันฮะ
ประมาณ หกเจ็ด คันได้อยู่ครับรถโบราณนะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีงองแงไม่มีจุกจิกเลย
ไม่มีเลยครับ
จริงเหรอ
ไม่มีเลยก็เหมือนตอนไปแม่ทะเลียงกับพี่เจี๊ยบอะแม่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ เออเออเออ
ทีเดียวก็จบจบเลยครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นน้องที่ขี่รถมาด้วยกันนะฮะแล้วก็แบบว่าเราออกร่วมทริปกันมาหลายหลายหลายต่อหลายทริปแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้ก็โอเค ต่างคนต่างมีภารกิจเราก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่า
ครับ
งานเนี้ยเป็นงานที่ทำให้เรากลับมาได้เจอ
ใช่ครับ
เพื่อนๆมาเจอพี่ๆน้องๆกัน
เยอะแยะมากมาย
ยังไงเดี๋ยวเดินไปเจอพี่ๆน้องๆกันต่อครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครัับห่างหายจากมางานมอเตอร์ไซค์นี่นานมากแล้วนะครับ
คร บ
แต่ก็ยังพอจะมีเจอคนรู้จักอยู่บ้างก็ถือว่ายังเรายังเกาะกลุ่มเกาะกระแสกันกับกลุ่มตรงนี้ได้อยู่เออน่าจะอยู่ในแวดวงตรงนี้น่าจะมาสิบสิบห้าปีแล้วครับ โอ้นี่ดูเท่มากเลยดูตกเฟีย จากที่เห็นคนที่มางานวันนี้ดูนะครับ มีหลากหลายสไตล์ทั้งการแต่งตัวการแต่งรถ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่รวมของ culture ใหม่ๆ ซึ่งในกรุงเทพเองเนี่ยผมว่ามันอาจจะยังไม่มีวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ที่ชัดเจนมาก ฉะนั้นเดี๋ยวเราเราไปชมกันเรื่อยๆเลยนะครับว่า โอเคฮะ วันนี้เราก็พามาชมงานเจอเพื่อนๆโอ้ยหลังจากที่ไม่ได้ออกงานมาประมาณน่าจะ สอง ปีตั้งแต่โควิดใช่ไหมฮะ วันนี้รายการ Passion Pits ได้พามาที่งาน Sunday Ride and Drive แล้วนะครับ จากนี้ไปฝากติดตาม เอ่อ โอ้โห เออเออ โอเคครับ วันนี้รายการ Passion Pits ครับ ก็พามาที่งาน Sunday Ride and Drive นะครับ หลังจากนี้โปรดติดตามรายการ Passion Pits อีกครั้งว่าจะพาไปไหนต่อนะครับ